โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นรูปปกคลิปแล้วนะครับ ตั้งแต่ ผมไปขี่ไลน์แมนเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องซื้อพวกของใช้อุปกรณ์เสริมนั่นนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับรถเพื่อให้สะดวกสบายในการ ขี่ไลน์แมนของผมนะครับ แล้วก็พวกที่จับโทรศัพท์พวกอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยมันอยู่ต่ำไปนะครับ ไอตัวข้างบนนั้นที่เป็น quick lock อะนะครับ บางทีก็สลับกันใช้นะครับ ผมก็เลยสั่งบาร์นะครับ เป็นบาร์อีกแบบนึง จริงๆเคยรีวิวบาร์ไว้แล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบตรงรุ่นสำหรับ PCX เลยนะครับ สั่งบาร์มานะครับนี่ แล้วก็มีสั่งโม่งมานะครับ เป็นโม่งแบบระบายอากาศ แล้วก็ที่วางขวดน้ำนะครับ เพื่อเวลาเรา สะดวกสบายในการหยิบมากินนะครับ ก็นี่เป็นของ Motowolf แท้ๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่า คือมันมีหลายสีนะ แต่ว่าผมจะสั่งส่วนใหญ่อะ ที่ผมสั่งจะเป็นพวกสีดำเอาไว้คุมโทนนะครับ ให้มันรถมันทึบๆ ไม่อยากให้มันเด่นอะไรนะครับ ก็คือรถผมสีขาว ถ้าใครเป็นรถสีแดงสีน้ำเงินเขาก็มีนะครับ มีพวกสีแดงสีน้ำเงิน สีทอง สีเงินนะครับ ก็เนี่ยผมก็สั่งเป็น ตัววางขวดน้ำก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ในชุดเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ไว้ยึดกับบาร์หรือไว้ยึดกับแฮนด์ก็ได้นะครับ ยึดกับแฮนด์โดยไม่เสริมบาร์ก็ได้นะครับ นี่มันก็ยืดได้นะ อันเนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากใส่ขวดแบบ ศูนย์จุดแปด ลิตรอะได้นะครับ แล้วก็ใส่ขวดพวกขวดกลางอะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโม่งนะครับที่เอาไว้ใช้ เนื้อผ้าก็ค่อนข้างดีนะครับ ระบายอากาศดี ผ้ายืดแล้วก็นุ่มมากนะครับ จากที่ลอง ลองจับจับดูนะครับ จริงๆผมลองใส่แล้วแหละ มันก็นุ่มมาแหละนะครับ ยืดดีนะครับ ของ Motowolf ของแท้นะครับ ค่อนข้างระบายอากาศดีนะครับ ใครที่ต้องใส่หมวกกันน็อกอะนะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับ ในอุปกรณ์ในชุดเขาก็จะแถมอุปกรณ์ก็คือหกเหลี่ยมมาให้นะครับ วิธีการติดตั้งเราจะต้องไขไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ไขออกมาจากจากแท่นของมันก่อนนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกแบบเข้าลิ่มอ่ะ เหมือนกับลิ่มอ่ะ ลิ่มของพวกโต๊ะไม้พวกอะไรอ่ะนะครับ ทีเนี้ย ผม ตั้งกล้องไว้แล้วก็ ถ่ายตอนติดตั้งแต่ว่า เหมือนกับว่ามันกดไม่โดนนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดินกลับมาดูกล้องอีกทีก็คือดับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมติดเสร็จแล้วก็ขี้เกียจรื้อ แต่มันติดตั้งมันค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ไม่น่าจะลำบาก แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะลำบากนะครับ นี่ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไอ้ตัวจับแก้วอ่ะ ถ้าเราไม่ใส่อ่ะ เราก็เอาตัวเนี้ยเป็นที่แขวนของตรงนี้ก็ได้นะครับ แขวนถุงพลาสติกแขวนอะไร แล้วก็ จับโทรศัพท์นี้ผมก็ย้ายขึ้นมาข้างบน มันทำให้มุมมองอ่ะมองชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตั้งไอ้ตัวที่วางขวดน้ำนะครับ วางแก้วไม่ได้นะผมลองแล้ว วางได้แค่ประมาณขวดน้ำ อ่า ขวดน้ำเซเว่น ขวดน้ำอ่ะ หรือว่าเป็น เป็น เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร แก้วเยติที่เป็น เป็นทรงสูงอ่ะนะครับ ไอ้ใบใหญ่ๆใส่ไม่ไม่ได้นะครับใส่ได้แต่มันจะแน่นมันจะคับอะครับ ก็ เนี่ยใส่แล้วก็ทรงประมาณนี้นะครับ คือ บางครั้งอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ของให้ดูเนี่ยเป็นไง มัน มันจำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับซื้อมาแล้วก็ใช้ดูอันไหนมันดีผมก็เอามาทำคลิปนะครับอธิบายมาบอกมา แจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันมุมมองก็จะประมาณนี้นะครับอย่างขวดเป๊ปซี่ที่ผมใส่นะเป็นขวดเป๊ปซี่ไอ้ขวดละยี่สิบบาทอะนะครับในเซเว่นอะนะครับก็ ใส่ได้ ก็หลวมๆนะแต่ว่าถ้าใส่ขวดลิตรผมว่าน่าจะใหญ่ไปนะครับขวดลิตรใหญ่ไปนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์จุดแปด อะได้นะครับเนี่ยพอย้ายขึ้นมาแล้วมันทำให้มุมมองในการมองอะนะครับมองชัดเจน เราไม่ต้องก้มลงไปมากนะครับ เหมาะสำหรับสายที่ต้องใช้ จี พี เอส นะครับใช้ จี พี เอส ในการนำทางนะครับแล้วก็เนี่ย ติดไฟดงไฟแดงแล้วก็หยิบมาดื่มได้ไม่ต้องไปเปิด ปกติผมจะไว้ไว้ในกล่องไลน์แมนนั่นแหละพวกน้ำนะแล้วก็บางทีก็ห้อยเป็นถุงเป็นอะไรไว้มันก็เกะกะนะครับแต่พอมาอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ทำให้ขึ้นลงรถสะดวกนะครับแล้วก็หยิบมากินได้นะครับ ไอตัวสีฟ้าๆข้างๆอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นชุด home theater เดี๋ยวยังไงรอคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ก็คือ จะเอามาลำโพงมาติดอ่ะนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ ใต้ description นะครับก็ไปลองกันได้นะครับพอเสริมขึ้นมาแล้วมันก็โอเคแข็งแรงดีนะครับเนี่ย ใครไม่มีไม่ไม่ซื้อบาร์ซื้อไอ้ตัวแก้วเฉยๆก็ได้นะติดตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับองศาเอานะครับ หรือว่าใครจะไม่ติดแก้วก็ติดเป็นที่แขวนของก็ได้ตัวเนี้ยนะครับมันอเนกประสงค์นะครับ ก็โอเคประมาณนี้ ทีนี้ก็ขับอย่างสบายใจนะครับ โอเคก็ผมก็จะพยายามซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่หามาลองแล้วก็ทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับยังไงก็ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับหรือใครอยากให้ซื้ออะไรมาลองนะครับก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ลองไปหลายตัวแล้วก็ทำคลิปออกมาทยอยทำคลิปออกมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ